อยู่ โอ้ยตายแล้ว ก็ใช่สิ ฉันมันไม่เก่งเท่าเขา อ่ะโถย เมื่อกี้เราขอเสียงกรี๊ดไม่ดังเท่านี้เลย นี่มีเท่าไหร่ใส่หมดตับ จาน ร้องได้นะ รู้หรือเปล่าจะร้องเพลงอะไรเนี่ย ไอ้นะ เคลียร์กันก่อนเลย คนหนึ่งใช่สิคนหนึ่งชอบก็จีบ ปกติเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบจีบเท่าไหร่แต่วันนี้ชอบใครเดี๋ยวจะลงไปจีบเลย ชอบก็จีบร้องได้ร้องเต้นได้เต้นนะครับผม เต็มๆนะจ๊ะ นะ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 ว้าวนะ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 โอ้ย มองจะได้แต่มองไม่รู้ มัน เพลงเขาดีจริงๆหลายคนที่ในตาไปกระทบคนดี ผู้ชายขี้อายเฝ้าสงสัยอยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หักเลยนะ ชัก อย่าทำฉันเขินแบบนี้ เอาขอเสียงฝั่งนี้หน่อยเลยมา อ่ะชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมเลยจีบเลยยอมเลยจีบเลยนะ เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ก็ฉันมีเก่งเรื่องนี้มีเก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนอ่ะ น่ารักอ่ะ นะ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 โอ้ย ถ้าฉันกล้ากว่านี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวมาเกรงใจเรื่องรอ ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะมอบใจให้ฉัน อยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก จับใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ มาชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะ เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนจ้ะ ดีมากเลยวันนี้เราเตรียมโทรศัพท์มากะเซลฟี่ตัวเองกับแฟนคลับ อ่ะ รอบดังๆมาอยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก จากใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันแค่แบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน พร้อมกันได้ไหมพร้อมกันได้ไหมฮะเยี่ยมมาก 2 3 5ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน ดีนะ ว้าว ขอบคุณนะ Oh yeah ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่สิไม่เหนื่อยแหมทุกคนมาเป็นกำลังใจขนาดนี้ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อย <laughs> เสียงร้องเลยไม่เหนื่อยเลย เป็นไงฮะสนุกไหมฮะ วันนี้ใครจับจ่ายใช้สอยของ P&G ไปแล้วบ้างอย่างดาวนี่ใครซื้อไปบ้างแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วรับรองว่าจะมีสาวมากอดพี่เพิ่มอีกประมาณ100 คน เพราะว่าทั้งหอมแล้วก็นุ่ม เนี่ยผมทำมาแล้ว ยัง พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เอาละฮะเพลงต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวพี่เนียจะลงไปข้างล่างนะเพลงต่อไปไปข้างล่างแล้วมาถ่ายรูปกันเซลฟี่กันโอเคไหมฮะ ดีมากไม่ต้องมีคำบรรยายครับใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะจ๊ะ